ราบเท้าหลวงพ่อ ที่ <coughs> เคารพอย่างสูง ลูกชายของกระผมผูกคอตายภายในบ้าน วิญญาณจะอยู่หรือจะไปที่ไหนผมไม่ถามเพราะไม่อยากรบกวน แต่ที่กำลังเป็นทุกข์อยู่ในขณะนี้ก็คือว่าคนในบ้านมีความกลัวผีคนที่ผูกคอตายเป็นอย่างมาก กินไม่เป็นอันนอนแล้ว
ใช่ใช่ใช่ถูก
เออก็ถูกนะ
อันนี้ไม่เถียง
เออ
มันตรงกับแบบฉบับของฉันเลยเวลากินไม่นอนนอนไม่ได้กินแม่มันกลุ้มใจ
โอ้นี่เขาก็เขาคงจะพูดตามความเป็นจริงเหมือนกันนะ
ใช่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 
โอ้กินไม่ได้นอน ก็อยากจะขอบารมีหลวงพ่อขอคำแนะนำจะเป็นคาถาจะเป็นของขลังอย่างไรประการใดเพื่อแก้ปัญหาความหวาดกลัวของคนในบ้านปัจจุบันนี้ด้วยเถิดขอรับ
นี่เอางี้สินะ
ครับครับครับ
มีคาถายุบทในเจ็ดตำนาน
โอ
ใน้บทกรณี แต่ท่องตอนเมตตัญญสัพโร
โอ้
นี่เทวเทวดารักผีรัก
ครับครับครับ
อย่าลืมนะ
ครับ
ไปดูเจ็ดตำนานบทกรณีบทย่อ บทเล็กอะ
ครับครับ
แล้วตัดเอาครึ่งหนึ่งเฉพาะขึ้นเมตตัญญสัพโรว่าไปจนจบ
อ๋อครับครับ
คือบทนี้ที่พระเคยไปเจริญกรรมฐานในป่า
โอ้มีเรื่องเลยเลยครับ
ในสมัยพระเจ้านะมีเรื่องสิ
ครับ ครับครับ
เวลานั้นเทวดาทุกเทวดาแกก็ต้องอุ้มอุ้มลูกอุ้มหลานจากยอดไม้ใช่ไหม
โอ
คิดว่าพระจะไปวันทั้งวันนี้พระก็จำพรรษาเต็มพรรษา
้ ครับ
พอกลางกลางพรรษาเทวดาเห็นไม่กลับก็ชักรำคาญ ก็แสดงเป็นเสียงเสือบ้างเสียงสิงบ้างเสียงให้กลัว
โอ้
แต่ในพรรษาพระก็กลับไม่ได้ออกพรรษาก็มา
ครับครับ
มาแล้วมหาพระเจ้าก็เล่าให้ฟัง พระพุทธเจ้าถามมีความสุขดีหรือเธอก็บอกว่าตอนต้นมีความสุข แต่ตอนหลังไอ้เสียงเสียงที่ร้ายๆแรงที่น่ากลัวมันปรากฏทำให้ไม่สบายใจ
โอ้
พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าเธอไปป่าเธอไม่เอาอาวุธเอาอาวุธไปด้วย
ไม่เอาอาวุธไปด้วย
อาวุธอาวุธนะ
อากับอาวุธนะ
พวกนั้นก็ถามว่าในพุทธศาสนามีอาวุธหรือพระเจ้าบอกว่ามี
โอ้
ไม่ใช่มีดไม่ใช่ขวานไม่ใช่ธนู เป็นคาถา
อ๋อ
พระพุทธเจ้าก็ทรงแนะนำเมตตาสัพพโร
ครับ
พระองค์นั้นกลับไปอยู่ใหม่เทวดารักเลี้ยงของเลี้ยงข้าวเลี้ยงของบิณฑบาตสบายกินข้าวเทวดา
ครับครับครับ
ก็รวมความว่าคาถาบทนี้ผีก็ตามเทวดาก็ตามรักไม่มีอันตรายนะ
ครับครับอ๋อก็จะสามารถแก้ปัญหาครอบครัวเขา
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเมตตันจะสัพพโลกต้องว่าให้เต็ม
ก็ไหวให้หมดเลยหน่อยเดียวไม่มาก
อ๋อ ครับครับครับ